วันนี้บังจะมาสอนวิธีการลับสิ่วแบบเปิดโปงนะครับนี่ส่วนใหญ่สิ่วนะครับถ้าคนลับไม่เป็นสิ่วพังนะครับอุปกรณ์ที่บังจะใช้ในการช่วยลับก็คือนี่ครับล้อของเล่นนะครับนี่ อ่าแล้วก็วิธีการลับนะครับถ้าหากว่าล้อที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้อิฐหรือว่าใช้เหล็กนะครับคืออันนี้มันล้อเล็กก็เลยติดกับหินแบบนี้นะครับนี่ อ่า วิธีการทำนะครับอ่าวิธีแรกถ้าเราจะใช้อิฐเนี่ยนะครับนี่ เราต้องดูด้วยนะครับความสูงของหินนะครับนี่ อ่าวิธีการลับก็ง่ายๆครับลับแบบนี้เลยครับ ถ้าหากว่ามีล้อที่ขนาดใหญ่ไม่จำเป็นต้องใช้อิฐนะครับคือ อ่าองศามันได้พอดีเป๊ะนะครับแต่นี่ล้อมันเล็กครับเราเลยต้องใช้อิฐในการช่วยนะครับวิธีการลับก็ประมาณนี้เลยนะครับทำการไถเข้าไถออกแล้วก็ใช้น้ำเลี้ยงแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ดูนะครับนี่อ่าแรงที่เราจะกดเนี่ยแนะนำให้กดลงบนแกนเหล็กนะครับอย่าไปกดหัวหรือว่ากดข้างหลังนะครับนี่ อ่าเอาแรงลงบนแกนเหล็กตรงล้อนะครับนี่แล้วก็ถูไปถูมาแบบนี้นะครับ อ่าหรือถ้าใครไม่ได้องศานะครับคือต้องการให้มันสูงหรือมันเตี้ยเกินไปนะครับเราสามารถกำหนดได้นะครับนี่สมมุติบังจะถูกประมาณนี้นะครับอ่าแต่ว่า ทำไม่ได้ครับเพราะว่ามันเตี้ยเกินไปนะครับวิธีการแก้ของบังก็คือบังจะใช้อ่าลวดทองแดงนะครับ ในการปรับให้สิ่วมันสูงขึ้นนะครับนี่ทำการพันแบบนี้เลยนะครับนี่ อ่านี่นะครับบังจะเอาประมาณนี้นะครับ กะไว้ให้ดีแล้วก็ทำการมัดแบบนี้ครับ หรือถ้าหากว่าใครมีเครื่องเจียเนี่ยก็สามารถเจียร่องนิดเดียวก็ได้นะครับย้ำนะครับเจียแค่นิดเดียวครับให้เป็นร่องครับนี่ อันนี้ไม่มีการเจียนะครับคือเราแค่เอาเหล็กมาเสริมนะครับนี่ให้มันสูงขึ้น นี่มาดูวิธีการลับเลยนะครับ ถ้าหากว่าจะใช้เหล็กแบบนี้นะครับคือถ้ามันมีการสั่นคลอนหรือว่าแท่งเหล็กสองแท่งเนี่ย มันอยู่ไม่นิ่งนะครับล้ออาจจะถลายตกรางก็ได้นะครับนี่ นี่นะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยแนะนำให้หาที่มั่นคงนะครับแล้วก็ค่อยทำนะครับ อันนี้มัน เหล็กมันสั่นคลอนครับนี่อ่าดูครับสังเกตล้อนะครับล้อจะตกรางแล้วครับนี่ นี่นะครับนี่บังต้องใช้มือช่วยควบคุมนะครับ อ่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องให้ฐานมันแน่นิ่งนะครับอยู่ติดไม่ขยับเขยื้อนนะครับแล้ววิธีการลับก็จะง่ายขึ้นครับนี่ อ่าลับเสร็จก็มาดูผลงานกันครับอันนี้บังลับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่าดูเองครับ อ่าคือนี่ครับส่วนที่โดนลับเนี่ยมันก็จะเงาประมาณนี้นะครับคือบังตั้งใจให้องศามันสูงครับจะได้เห็นแบบชัดๆครับ อ่าส่วนอันที่มีสนิมเนี่ยคือรอยที่ยังไม่ได้โดนลับนะครับแล้วก็ข้างหลังก็ปกตินะครับ นี่ครับนี่ลองเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ